อะไรดีฮะ
เอาใหม่ไหม
ไม่มีฮะ
ยังไม่ได้
ข้าวมันไก่ฮะ ข้าวหมูทอดแทนได้ไหมฮะ
ได้ครับ
แต่ไม่มีฮะข้าวหมูทอดหมดแล้ว
อันนี้คือความวุ่นวายนะครับของการกลับมาพบเจอกันอีกครั้งนะฮะ ของพวกเรา NextUp สองพันสิบหก
กินอันนี้กันหรือยังครับ
อะไรครับ
นี่ครับ
ไม่กินเดี๋ยวก็ละลายอีกอะ
ในตู้มีอันเดียวเองนะฮะเนี่ย อันนี้ไม่ได้จะเล่นมุกอะไรแค่แค่แนะนำว่ามันน่ากิน
วันนี้เดี๋ยวเราจะมีคุยผ่าน Hangout กับ
ใช่ใช่
NextUp ญี่ปุ่นด้วย
นึกภาพว่า YouTube NextUp ของญี่ปุ่นเนี่ยเป็นของปี สองพันสิบเจ็ด ก็คือของปีนี้
อืม
แล้วพวกเราเป็นรุ่นพี่ แล้วภาพที่เห็น คนนี้ชัว
คุณเนกิผมงงผมงงมากเลยครับ
ครับผม
ทำไมเขาต้องให้ฉีกตรงนี้ด้วยครับเนี่ย
ไหนฮะ
เนี่ยมันมันฉีกยากทำไมเขาไม่ให้ฉีกตรงแหลมๆเนี่ยก็ดึงง่ายๆก็ได้แล้วทำไมต้องให้ฉีกตรงนี้เนี่ยตรงจุดเนี่ยผมไม่
น่าจะมี
อ๋อ
เข้าใจฮะ ทำไมครับตอบผมหน่อย
ไม่รู้ครับ
คุณครับทำไมเขาต้องให้ฉีกตรงนี้ด้วยครับเนี่ย
ทำไมฮะ
ทำไมอะครับผมไม่เข้าใจผมเลยถามทำไมไม่ฉีกตรงนี้ง่ายๆเนี่ยแหลมๆเนี่ยฉีกออกมาก็ได้ละ
จริงๆแล้วคุณปายอาจจะเข้าใจผิด
อ๋อ
นี่เห็นป่ะจริงๆเขาให้ฉีกท่านี้
อ๋อ
นี่เขาบอกให้ฉีกท่านี้
ไหนไหนท่านี้ไหนท่าไหน
ที่สอนมา
นี่ท่าฉีกก็ฉีกก็
ท่าไหนท่าไหน
ทำอย่างนี้อ๋อ
อ๋ออ๋อท่าคุริโกะ
เออลึกซึ้งลึกซึ้ง
อย่างนี้
อ่ะไหนไหนฉีกฉีกท่า
ลึกซึ้ง อย่างนี้เหรอ
ลอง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 
อย่างนี้เหรอ
เออ เอาเอามุกมุกครีเอทีฟให้ NextUp ญี่ปุ่นหน่อยฮะ
ยาอะไรที่เรามักจะเห็น ชายหญิงใช้กินร่วมกัน
ยาอะไรครับ ขออีกรอบ
ซูมิมาเซนซูมิโกเมเนะ
ให้เรื่องไหมเนี่ย
สรุปเรื่องรถไฟนี่ยังไงครับรถไฟ
รถไฟอ่ะก็ใช้มาแต่รอห้าก็ใช้ต่อไปสิ
รถไฟไปไหนครับ
ฮะ
รถไฟไปไหนฮะ
รถไฟไปไหนวะมุกอะไรวะเนี่ย
ไปโคราชไปโคราช
ไปโคราชฮะ
ตดดังปาด
ไปไหนต่อ
อะไรเนี่ยโอ้
ราชบุรีไง โด
เขาเรียนโรงเรียนอินเตอร์เขาต้องเรียนภาษาอังกฤษเขาไม่เล่นแบบเรา
อ๋ออ๋ออ๋อ The train is going to โคราช
เรามันเด็กวัด
อ๋อ ไอ้ที่ตบภาษาอังกฤษว่าไงวะ
แฟลตแฟลตแฟลต
คุณบอสเล่นไม่เป็นโต๊ะเลย
อ่ะอ่ะ
อ่าสวัสดีทุกท่านนะ เราไปยืนกันอยู่ตรงนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีใครมีคำถามได้ไหมมีคนอื่นไหมมีคนอื่นไหม
เมื่อไหร่จะตั้งครับ
เมื่อไหร่จะตั้งเอ่อช่วงที่มีอารมณ์ฮะคุณนั้นว่าไงฮะ
ท่านท่านฮะจะอยู่กี่ปีฮะท่าน
ฮะ
จะอยู่กี่ปีฮะ
จะอยู่กี่ปีก็เรื่องของผมผมจะอยู่ตรงไหนก็เรื่องของผมอย่ามายุ่งได้ไหมปะโถ
นี่ครับน้องซีมมาแล้ววันนี้น้องซีมเราจะพูดเลดทอล์กด้วย
ทีมชาติ
เย้
เฮ้ยพี่เขาเข้ามาแล้วนี่
เคยส่องกูริโกะยังพี่
เคยส่องกุริโกะยัง
โอ้ยยังไม่พออยู่เนี่ย
เผื่อได้สปอนเซอร์เนี่ยให้กินกูริโกะทั้งปีก็กลับมาก็ได้คิดแต่ว่าบ้านเราไม่พัฒนาเฮียอะไรเลย
อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะขนมอันนี้
เอ่อ
เมื่อกี้ภาษาภาษาใต้ภาษาใต้
ภาษาใต้ถ้าเนื้อปลามันมันเยอะกว่านี้เขาจะเรียกว่าเขาเรียกว่าโป๊ะใช่ไหม
คือโป๊ะ
คุยกับกล้องไหนดีเนี่ย
สวัสดีครับ ผมคือรีวิวแมนครับผม วันนี้นะครับผมมาที่ YouTube NextUp นะครับมา reunion มาพบกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ปู่ๆ ย่าๆ ตานานานาอานะครับผมวันนี้ผมมีความสุขมากๆเลยที่มาวันนี้นะครับผมแล้ววันนี้ผมจะร้องเพลงให้ฟังนะครับผมก้าวไปพร้อมกัน
อยากเห็นหน้ารีวิวแมนอะว่าข้างในแล้วคือใคร
อยากเห็นเลยครับ
ถอดเลย
อ๋อถ้าอยากเห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดให้ชม เดี๋ยวนี้
ถอดหน้ากากครับ
ถอดเลย
ตีมา
ถอดเลย ถอดเลย
โอ้ยพี่พี่ใส่เข้าไปได้ไง
ทำไมอ่ะ
มันโคตรร้อนเลย
อันนี้เราก็ ออกมาเข้าแล้ว
ข้างในนี้
เราออกมา
เข้าน้ำกันเข้าน้ำกันเข้าน้ำกัน
อันนี้มีอะไรอ่ะ
มีอะไรวะมีอะไร
พี่ต้องมองไกลๆ
ครับใช่ตรงนี้เป็นเรากำลังแจกจ่ายอาหารอยู่นะฮะให้กับทุกคน
เดี๋ยวเราจะมาเปิดลุ้นกันนะคะว่าจะได้
รีวิวครับอ่ะรีวิวครับพี่ unboxing ครับ
Unboxing
unbox ครับ unbox by พี่แบทฟันแฟมิลี่ครับมีกลิ่นอ๋อมีกลิ่นมีกลิ่น
แบบชวนที่แบบว่าน่าน่าเก็บมาก สามสองหนึ่งชุบ
ว้าว
โอ้น่ากินจังเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ได้ข่าวว่าไปทำงานประจำแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ทำงานประจำแล้วค่ะ เป็นงานที่สนุกมาก เป็นเป็นงานที่สนุกและมีแรงบันดาลใจสูงมากค่ะได้ทำงานกับคนเก่งๆ รู้สึกดี
ขายหนังสือไหม
ขายหนังสือไหมอย่าลืมซื้อหนังสือวรรณคดีไทยไดเจสนะคะเป็นหนังสือพอแล้วขายไปกี่รอบแล้วเนี่ย
เหมือนเราได้ยินเสียงน้องเดลครับ ตามไปดูน้องเดลครับ สวัสดีครับ ทำไมน้องเดลน้ำพึ่ง สูงไหมสูงไหมเนี่ยสูงไหม สูงไหม เออสูงเนอะแล้วเดลไม่กลัวความสูงเหรอครับ กลัวไหม อ้าวกลัวเลย อ๋อตรงนี้มันไม่สูงใช่ไหม แล้วตรงนี้สูงไหม
ตกลงไปเป็นไงบ้าง
เด็กกินกินขนมยังกินข้าวยัง ยังไม่กินเหรอ
ไม่มีขนมที่เรากินได้เลย
อ๋อไม่มีขนมที่หนูกินได้เลย เราเริ่มฟังภาษาเดลออกแล้วนะครับ ดีใจมากไงครับ enjoy eating กันไหมครับ กินกินได้เหรอ ไม่อ้วนเหรอ ไม่คิดว่าสาย beauty จะแบบว่าเออ ไม่ค่อยกินของมันอ้วน
นอกจากเป็นสาย beauty แล้วเป็นสายแดกด้วย
วันนี้
ครับ
เจอช่องรีวิวแมนนะครับ ก็จะเห็นคนนึงเนี่ยแบบปากไม่เคยว่างอยู่ตลอดเวลา
ใครครับ
ใครไม่รู้ในช่องรีวิวแมนอ่ะ แล้วก็แบบปากก็จะงุมงำ
กินตลอดเลย
กินอยู่ตลอดเวลา
เขาทำอะไรอยู่
ทำอะไร
เขาทำอะไรอยู่อ่ะดูดีๆเขาทำอะไรอยู่ กลัวปาก
เนี่ยเนี่ยปากก็อยู่เนี่ยคนเนี้ยจากช่องรีวิวแมนเนี่ย ดื่มแบบรีวิวแมน
Shoot, how do they take care of their equipment, or even how they edit and export their files.
โอเค ถ้าคราวหน้าเราเป็นสปอนเซอร์อย่างเงี้ย
แชร์เข้าไปนะครับแล้วหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์เนาะ
ตอนนี้งาน YouTube NextUp Alumni ของเราก็ได้เลิกไปแล้วนะครับ แต่ว่ายังมีเด็กงองแงอยู่ สอง คนนะครับที่ที่เขายังไม่อยากกลับนะฮะยังอยากจะไปให้ยังไงไปได้คุยนั่งอะไรกันต่อนะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นใครกันบ้าง มี ไม่กลับแล้วไปไหนต่อครับ ไม่รู้